ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมวันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็อยู่ที่หม่องเก่าครับสวนมะนาวแป้นชัยวัฒน์นะครับผม สวนมะนาวแป้นชัยวัฒน์ก็ตั้งอยู่ที่บ้านโคกกลางตำบลขุนทองอำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับวันนี้ก็พาเบิ่งวัวอีกตัวหนึงครับผม เม็ดสีแดงเข้มเลยนะครับเม็ดสีแดงโบ๊ทเข้มเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โบ๊ทเข้มเลยนะครับตัวนี้ชีสกระชับสวยเลยนะครับตัวนี้ นมเริ่มมาแล้วครับพวงนมสวยมากนะครับน้ำนมน่าจะดีเลยนะครับตัวนี้พวงนมมาตั้งแต่ ท้อง ยังไม่แก่เลยครับท้องได้5 เดือนเนาะ
ครับ
ท้องได้ประมาณ5 เดือนนะครับท้องกับ SK520 นะครับท้องกับ SK520 นะครับตัวนี้ เนี่ยครับท้องกับ SK520 นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ยืนสวยเลยนะครับกระทู้ขาสวยมากนะครับตัวนี้กระทู้ขาลักษณะโครงสร้างลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าสวยสูงยาวเลยนะครับตัวนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ145ได้นะครับ ไม่ต่ำกว่า140นะครับประเมินด้วยสายตานะครับเนี่ยครับลักษณะลำตัวใช้ได้เลยนะครับโคนหางผู้หาง บั้นท้ายสวยนะครับดูบั้นท้ายความโค้งของบั้นท้ายเนี่ย บรรจุมัดกล้ามเนื้อได้ดีแน่นอนครับผมตัวนี้เนี่ยครับ ลักษณะสวยเลยนะครับลักษณะสวยเม็ดสีแดงเข้มโบดเข้มเลยนะครับตัวนี้นะท้องกับ SK520 นะครับท้องกับ SK520 ไม่ต้องห่วงเรื่องเม็ดสีนะครับของ SK520 รับรอง อะไรล่ะ สีแดงแป๊ดเนี่ยครับยิ่งเจอแม่โบ๊ทเข้มๆแบบนี้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบั้นท้ายเขานะครับเดี๋ยวผมต้องค่อยๆเข้าไปนะครับเดี๋ยวเขาจะตื่นผมนะครับ <laughs> เพราะว่าวัวตัวนี้ก็
แม่สาวมีที่ไหน
ครับ เจ้าของไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นด้วยนะครับเจ้าของให้หญ้าให้ฟางแล้วก็ถ่ายรูปนะครับแค่นั้น <laughs> เจ้าของนะครับ ครับเนี่ยครับบั้นท้ายใหญ่นะครับบั้นท้ายใหญ่โคนหางใหญ่นะโคนหางใหญ่นะครับตัวนี้ ท้องได้5 เดือนเนาะ5 เดือนแล้วครับ5 เดือนละโอ้มีแต่ท้องแก่ๆเลยไว้ฟาร์มนี้นะครับท่านใดสนใจหาวัวท้องเลยครับที่อยากได้กินน้องเร็วๆเนี่ยฟาร์มนี้เลยครับสวนมะนาวแป้นชัยวัฒน์นะครับ
8 9แม่
ครับมี8 ถึง 9แม่เลยนะครับที่ท้องแล้วก็วัวรุ่นหย่านม วัวใกล้ถึงปีก็อีกประมาณ 4-5 ตัวนะครับ หลายตัวเลยนะครับตัวนี้ ไปโน่นไปโน่นไปโน่นไปฝั่งโน้นเนาะ ไปโน่น ไปโน่น เขาจะดูอีกฝั่งนึง อ้าว <laughs> อะไรวะ ให้ดูทั้งสองด้านหน่อยสิลูกเอ้ยไม่มีกะนะครับตัวนี้ไม่มีกะนะครับตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
15ครับ
เปิดราคา 150,000 บาทนะครับเปิดราคา 150,000 บาทนะครับตัวนี้ชีสกระชับสวยนะครับองศาชีสสวยมากนะครับตัวนี้ถ้าให้ลูกเพศผู้นี่ชีสไม่หย่อนยานแน่ครับผมถ้าให้ลูกตัวเมียก็ชีสกระชับสวยแบบนี้ไปตลอดแน่ครับผมโอเคเลยครับชีสกระชับสวยนะครับพวงนมก็ใช้ได้เลยนะครับน้ำนมน่าจะดีนะครับเพราะว่าฐานนมรู้สึกใหญ่มากนะครับฐานนมรู้สึกใหญ่มาก มีบั้นท้ายเขานะครับบั้นท้ายเขา ไปไปไปฝั่งนู้น ไป ไปเมีย มาวนให้ทั้งนั้นเลยไป ให้ดูฝั่งเดียวเลยไป ไปลูกไปไปฝั่งนู้นไป นะต้องไปยืนฝั่งนั้นให้มันยานแล้วมันจะได้หันไปฝั่งนั้น โอเค โอ้โหตาดำเลยครับตัวนี้ ท้องเมื่อท้อง 7-8 เดือนเนี่ยขอบตาจะดำปีเลยครับเหมือนแพนด้าเลยนะครับตัวนี้เพราะว่าเป็นวัวที่โบ๊ทเข้มนะครับเป็นวัวที่โบ๊ทเข้มยิ่งท้องแก่เม็ดสีจะยิ่งเข้มยิ่งดำเลยนะครับตัวนี้ นะครับ เล็บเท้าจิกดีมากนะครับเล็บเท้าจิกดีนะครับตัวนี้เปิดราคาที่ 150,000 บาทนะครับท้องกับ SK520 ได้5 เดือนนะครับ ขอเบอร์โทรอีกรอบครับ
089
089
280
280
3715
3715นะครับเดี๋ยวไปดูต่อไปครับ ดูตัวนี้ครับ ตัวนี้กำลังกินหญ้าอยู่ เดี๋ยวนี่
KF31 แยกเพศ
ตัวนี้ท้องกับ KF31 แยกเพศนะครับตัวนี้ท้องกับ KF31 แยกเพศนะครับตัวนี้ท้องกับ KF31 แยกเพศตัวนี้กระดูกใหญ่สูงนะครับปูหางสวยนะครับตัวนี้ได้ลูก กี่ตัวแล้วนะครับ
3 ตัวครับในท้อง
3ตัวตัวนี้ความสูงน่าจะ150ได้เนาะนะพี่
ได้ครับได้
150บวกนะครับตัวนี้ความสูงน่าจะ150บวกได้นะครับตัวนี้ชิดกระชับสวยนะครับชิดกระชับสวย
ธรรมชาติ
ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับหัวโล้นธรรมชาติ <coughs> หัวโล้นธรรมชาติท้องได้กี่เดือนแล้วครับ
น่าจะ3 เดือน
ท้องกับ KF31 แยกเพศเมียนะครับท้องกับ KF31 แยกเพศเมียได้3 เดือนนะครับหัวโล้นธรรมชาตินะครับหัวโล้นธรรมชาตินะครับ โพลนะครับ เขาโพลไม่มีเขานะครับหรือมีเขา ตุ่มเล็กๆนะครับ ครับหัวโล้นธรรมชาตินะครับห้าวด้วยนะมึงนะ นะครับ <laughs> ตกใจมัด นะครับแผ่นหลังนะครับแผ่นหลังใช้ได้เลยนะครับตัวนี้ เม็ดสีแดงเนียนเข้มไม่มีกะนะครับ
ลูกสวยลูกสวยทุกตัว
ให้ลูกสวยทุกตัวนะครับให้ลูกสวยทุกตัวตัวเมียกี่ตัวแล้วครับลูกเขา
2แล้วครับ
ตัวเมีย2นะครับ ลูก3ในท้องไหมพี่
ครับ
อ๋อลูก3ในท้องนะครับไม่ใช่ว่าได้ลูกมา3ตัวนะครับลูก3ในท้องนะครับ ได้ลูกมา2ตัวแล้วลูกตัวที่3ในท้องนะครับ อันนี้โคนหางนะครับโคนหางกับบั้นท้ายนะครับ เนี่ยครับผม หัวโล้นธรรมชาตินะครับเขากำลังกินหญ้านะ ตัวนี้เปิดราคาที่เท่าไหร่ครับ
13
เปิดราคาที่ 130,000 บาทนะครับเปิดราคาที่ 130,000 บาทท้องกับ KF31 ได้3 เดือนนะครับ ท้องกับ KF31 แยกเพศได้3 เดือนนะครับออกมาออกมาออกมา ออกมา ออกมาโชว์ตัวไหม กินต่อไป ดูว่าร้อยร้อยต่อ ที่ฟาร์มมีเลือดร้อยเลยนะครับเลือดร้อยมีใบเพชรนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้สายเลือดดีเลยนะครับน่าจะวัวนอกนำเข้านะถ้าผมจำแบรนด์ไม่ผิดนะพี่น้อง H นะครับ โลโก้ H นะครับ ตัวนี้ให้ลูกแจ่มมากนะครับให้ลูกแจ่มมีแต่ใหญ่ๆยักษ์ๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นวัวที่ ต้นตำรับของพูดง่ายๆก็คือบราห์มันในไทยหลายๆตัวเข้ามาจากวัวที่นำเข้ามาพวกนี้ประมาณนี้นะครับ พูดง่ายๆนะครับออกมาลูกออกมานี่เนาะออกมาไหม นี่ ครับ นี่ครับตอนนี้ท้องกับอะไรอยู่ครับ
YZ116
ท้องกับ YZ116 นะครับท้องกับ YZ1616 นะครับ โอ้ค่อยๆลุกค่อยๆเนี่ยครับโลโก้เนี่ยนะครับถ้าผมไม่จำไม่ผิดน่าจะเป็นวัวนอกนำเข้าหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็ขออภัยนะครับแต่ถ้าผมจำไม่ผิดมันเหมือนเป็นวัวนอกนำเข้านะครับโลโก้ S นะครับ เป็นวัวที่ลึกนะครับเป็นวัวที่ลึก ลึกเนื้อหนังหนากระดูกใหญ่นะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่นะครับ เปิดราคา 150,000 บาทนะครับท้องกับ YZ116 ได้กี่เดือนครับ
3 เดือนขึ้นนะครับ
3 เดือนขึ้นนะครับได้3 เดือนขึ้นนะครับโอ้แผงคอหนาเลยครับแผงคอหนาเลยนะครับ หนาย่นยานเลยนะครับตัวนี้ หนาใหญ่เลยนะครับสนบ่ปะ
ส้นดอก
<laughs> ตัวนี้มันหัวโล้นธรรมชาติหรือเขาเห็ดเขาอะ
บ่มั่นใจ
น่าจะโล้นธรรมชาตินะครับที่เป็นโพนะครับ เขาหัวโล้นธรรมชาติที่น่าจะเป็นโพนะครับเพราะว่ามันเป็นตุ่มนะครับ
เขาได้ลูก เขาได้ลูกมาหลายตัวแล้ว
ได้ลูกหลายตัวนะครับตัวนี้ พูดง่ายๆคือแม่ทำเงินนะครับแม่ทำเงินเลยนะครับตัวนี้ เป็นวัวเลือดร้อยนะครับมีใบเพชรดีกรีเนาะครับเนาะ
ครับ
ถ้าท่านใดสนใจตัวนี้ก็ สามตัวนี้ที่ผมไล่มานะครับตัวนั้น 150,000ตัวกลาง 130,000ตัวนี้ 150,000นะครับ ท่านใดชอบ3ตัวนี้ต้องการเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มก็มาได้นะครับที่ บ้านโคกกลางสวนมะนาวแป้นชัยวัฒน์ ตำบลขุนทอง อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ชื่อฟาร์มว่าสวนมะนาวแป้นชัยวัฒน์นะครับท่านใดสนใจก็ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของได้เลยครับเดี๋ยวหามุมเสียงหล่อๆกัน เบอร์โทรได้ครับพี่
089
089
280
280
3715
3715นะครับ
ครับ
สามารถพูดคุยได้นะครับพี่เนาะ
ได้เลยครับได้เลย
อยากเข้ามาเยี่ยมชมฟาร์มก็ยินดีต้อนรับนะครับ อันนี้ช่อง JGK จากัวฟาร์มก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวจะพาไป EP ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปดูรุ่นเล็กๆนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ